ความจริงที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเมียน้อย คำว่าเมียหลวงหรือเมียน้อยนะครับเป็นคำพูดที่คนไทยพูดกันมาช้านาน ก่อนอื่นผมขออธิบายคำว่าเมียหลวงหรือเมียน้อย ก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยในทางกฎหมายมันหมายความว่าอย่างไรเมียหลวงหมายความว่าเมียที่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาบังคับให้เรามีเมียหลวงได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็คือคนที่มีการจดทะเบียนสมรสนั่นเองเราจะไม่มีการจดทะเบียนสมรสซ้อนส่วนเมียน้อยเนี่ยคือเมียที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส ไม่ว่าผู้ชายจะมีเมียน้อยกี่คนก็ตาม ถ้าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสก็คือเมียน้อยทั้งหมดสรุปว่าถ้าผู้หญิงคนไหนได้มีการจดทะเบียนสมรสก่อนคนนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นเมียหลวงทันทีครับทีนี้เรามาดูสิทธิ์ของเมียน้อยว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งปกติแล้วสามีกับภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยจะต้องอุปการะเลี้ยงดูกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเป็นหน้าที่ตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าเป็นเมียน้อยเนี่ยเขาไม่มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายแต่อย่างใดนะครับมันจะไม่มีผลทางกฎหมาย ข้อที่สองปกติแล้วเมียน้อยไม่มีสิทธิ์ในมรดกของฝ่ายชายนะครับเว้นแต่ฝ่ายชายทำพินัยกรรมให้หรือเป็นกรณีที่ฝ่ายชายกับเมียน้อยทำมาหากินร่วมกันก็แบ่งทรัพย์สินกันคนละครึ่งในฐานะที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมนั่นเองข้อที่สามเมียน้อยไม่ต้องร่วมกันชำระหนี้ถ้าฝ่ายชายได้ก่อขึ้นเรียกได้ว่าเป็นหนี้ของใครของมันนะครับดังนั้นแล้วเจ้าหนี้จะฟ้องฝ่ายชายแล้วจะไปติดตามยึดทรัพย์ของเมียน้อยไม่ได้เว้นแต่ฝ่ายชายได้มอบหมายให้เมียน้อยยึดถือไว้แทนอันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเมียน้อยในทางกฎหมายครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้สนับสนุนให้ผู้หญิง ตกเป็นเมียน้อยนะครับและไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ชายมีเมียน้อยด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กฎหมายโดยที่ไม่ต้องเรียนกฎหมาย ขอให้ติดตามคลิปต่อไปกับรู้กฎหมายได้ในห้านาทีกับทนายติครับ